เออมามา มาเนี่ยมาเออมาเนี่ยคนเก่งคนเก่งเออ ดีมากเลย อย่าแหยง แอะแอะแอะ รถกับรถกูนะสิว่าเนาะ น่ะช้างบัวบานจะวิ่งนะครับ นี่คือเบี้ยงหลังเบี้ยงหลัง ไม่ใช่วอน ผมกำลังมาเอาอ้อยไปให้ บัวบาน กินนะ โอ้โห ตามมาแล้วมันบอกว่ามันจะไม่มามันตามมาเฉยเลยนั่นน่ะ คือตอนแรกผมใช้บอกว่าสิงห์มาถ่ายหน่อยผมไปข้างนอกไม่ไปไม่ไปไม่ไปแต่พอผมมา บักสิงห์มันก็มานะฮะ FC เจ็บมือมากเลยครับ เนี่ย บัวบานผมห้องแล้วพี่น้อง อยากกินอ้อยอยากกินอ้อย เฮ้ยเลื่อน เฮาสิกลับจังโมงนี่ ไปปล่อยโดนบ่นี่ ปล่อยทางไหนนี่
เขาว่าบ้านตาดเขาว่า
โอ้ยหน้าผมอ่ะนะ
เออเขาว่ามันแห้งแม่บ่งนั้นมันบอก
เออบังซีไลยังเทิงมันแห้งอยู่
เขาว่าเฮียนอัน
เฮียนเลย
เฮียนบังกะโลอิหยังหม่องเขาขายเสื้อผ้าแหม นั่นล่ะ เขาว่ารอหน้าโตนั่นแหละ
อ๋อ
เออ หน้าบ้านหลังเดียว
คือว่าปล่อยหน้าผมสัตว์
ฮะ
แล้วคือว่าปล่อยหน้าผมรถ
เออก็หน้าเจ้าก็ได้เขาบ่ฮู้นะเขาว่าจากหน้า
มามามา มา เออมามา มาเนี่ยมาเออมาเนี่ยคนเก่งคนเก่งเออ ดีมากเลย ไอ้ตัวหมุนขาแน่นไหม ไอ้แนวหมุนนี่ใส่
โอ้ยไอ้แบมแบม
ยังไม่เต้นยังเทิงรถนี่ฮะ เอาละครับบัวบานเราก็ กำลังจะขึ้นรถนะมันรู้มั้ย มามา มา มา เอามันเต้นยังไงเฮ้ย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 โอ้โห มีดนตรีในหัวใจนะครับ เต้น เราก็ต้องฝึกเขาเรื่อยๆนะ FC เขาจะได้แบบ
มาใส่
โอ้หลวมว่ะ
มันหลวมห้องผมว่าผมถักแน่นแล้วเด้นี่ เออ
บ่ได้เสีย เดี๋ยวจะแก้จะแก้ พยายามสร้าง
บัวบานออกทั้งตอนเลยครับเดี๋ยวไปหาอะไรมาคาดก่อน โอ้ยนี่บอกทำไมกวดเขา โอ้โหรถเสียเลยนะครับ
เสียจะขาดที่
เสียขาด โอ้
เสียจะ
เขาออกมาขนช้างขนอะไรอันนี้ก็ขนช้างเหมือนกันนะ
ไม่พวกไอ้ ผู้ใหญ่ไหมพวกผู้ใหญ่เหมาแก ซื้อรถมาขนช้างไปแห่งาน
เราก็แหมเหมือนกัน
แต่ว่าผมเนี่ย ซื้อรถมาให้เด็กแก๊งมาเล่น
โอ้ซื้อรถให้เด็กแก๊งเล่น โอ้ยดีเลยครับ
ต้องกัน มาฝึกไงมาฝึก ก็งานไม่มีเนาะ
นี่คือการฝึกนะ FC อยากให้ แฟนคลับทุกคนเข้าใจนะครับ เพราะว่าเราจะไปงานช้างก็ต้องขี่ช้างเล่นกัน
คนเรา
พาช้างไปหาทำเล่นตรงนู้นตรงนี้นะครับ
วันจะมีความรู้ก็ต้องฝึกก่อนล่ะครับต้องเข้าโรงเรียนก่อนแหละเรามันเก่งไปเลยเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ดาววะ โอ้ยกูขึ้นมาขีดเหยียดขี่มันนี่แท้
ขึ้นแบบ
ยาเหยียง แอะแอะแอะ รถกับรถกูนะสิว่าเนาะ รถ รถกับรถข่อยน่ะ ทำไมให้ค่อยมาเหยียบอะไรอย่างนี้ รับบ่ได้ ปิ้งไก่บ่ซึก ผูกบ่แล้วดาวง่ายครับดาว
สร้างนะเพราะว่ามันผิดต้องขวดมันต้อง
เออ
เพราะว่าย่านระดับเรียกพ่อน้ำ
เปเลื่อนหอมบ่
ยางกล้วยดิ ใช่ ก็ดึงมาได้วะ
เอาละครับทีมงานฮะ ไม่ใหญ่วอนหีหน้าเพราะว่า
จะอยู่ทางด่าง
เหม็น
อยู่ข้างหลัง
ทั้งเหม็น
เหม็น
โอ้
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม โอ้ ว่าแต่บักบัวบักดาวก็เป็นด้วยนี่ เป็นหมดทั้งแก๊ง
ไก่มันตะเนาะมัน มันยังพาไทยมั้ย
ดาวนะครับนิ่งครับ เฮ้ย นักเลงวะเฮาอ่ะ นี่ยังวะ
ขอตะเลื่อนมาไว้ตะเลื่อนใส่ตะขอเจ้า
อยู่นี่อยู่นี่ นี่บักบัว ปีใหม่ดาว
เจ้าของรถต้องทักทาย
ของรถอยู่ท้ายครับพี่น้อง
พี่ไว้
เฮ้ยจกแล้ว มันก็หอมแท้วะ นี่ยังวะ เป็นเจ้าของรถต้องมาอยู่ท้ายหมู่ บัวบานกับขี่แตกอีกแล้ว โอ้ย ผมนี่คุ้มถ่ายครับผมคุ้มถ่าย ขบวนรถก็ได้ออกจากบ้านน้องดาวแล้ว โอ้โห นี่แหละครับถ้า ว่าไปซี่โตนี่ไปได้นะครับ
โชว์สเต็ปอยู่เนาะโอ้ย
เต้นเต้นเต้นทั้งวันบัวบานอะดาวว่าเฮ้ยมึงแก
ดีใจแห้ง
กระจอกหลายบัว
ดีใจหลาย
ภาษาขึ้นรถซื่อๆนิ่งเบิ่งกูนี่บัวอยู่นิ่งๆเลย ดาวก็ ไม่ได้ตุมุเหมือนเดิมแล้วนะครับใหญ่ สูงขึ้นมาโอ้โห ไอ้บัวมึงจะตื่นบัวภาษารถบัวนี่โชว์งานหน่อย เออฮันน่ะฮันน่ะ แกงเขาแกงเขาด้วยนะโอ้โห แล้วสองคนนะครับอยู่นู่นแกงเขา โอ้โห ดาวกำลังจกหาพี่บัว ใช่ปีใหม่ เป็นไดรถเฮ้าแห้งบ่ จังสี่แหล้วมันเก่าหน่อยหนึ่งเด้อแดบบ่ดี ซ่อมไว้ซ่อมไว้ ดาวนิ่งมากนะ FC ดูอะไม่มี สั่นไหว อะไรเลยนะครับ โอ้ ไอ้บัวนี่ ออกจนไม่มีจอกแล้ว โอ้เบรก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  อะไรดาว หางดาว เป็นยังลูกไอ้เหี้ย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  จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย จับมือหน่อย โอ้โหน้ำไม่อาบครับ ตอนนี้เรากำลังขี่ผ่าน ท้องรุ่งทุ่งนาครับแล้วก็มี อุบุญกับเลิศรักอยู่ข้างหลังนะฮะ ดาวปีใหม่บัวบานอยู่ข้างหน้า ควันจะอยู่ข้างบน ผ่านตอนนี้เรากำลังจะผ่านไม่อะไรมือที่ไหนนะ จะผ่านแม่น้ำนะครับตรงนี้ น้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ฮะ ไฟห้วยควันแมงแบบบัว โอ้โหไม่ใหญ่วอนดักอยู่ตรงนู้นนะนี่ครับน้ำท่วม แม่น้ำนี่น้ำเยอะมากครับ ถึงแล้วนะครับ แม่ปีใหม่เซลดาวเหม็นขี่บ่ สองตัวนี้มันขี่เหม็นอีหลี ทั้งผัวทั้งเมียมันเลย ดาวบอกว่าเจ้าของรถต้องมาอยู่หลังรถ ก็ผูกคอไว้นะครับแล้วก็ผูกข้างหลังไว้ ต้อง FC ต้องเข้าใจด้วยว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะ เวลาเคลื่อนย้ายก็ต้องใช้10 ล้อต้องใช้รถเยอะไม่เหมือนสุนัขเหมือนแมวที่เรายัดเข้ารถเก๋งรถ ปิกอัพเอาขึ้นรถได้เลย แล้วก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ เราแรงก็ไม่ได้สู้คนแต่นี่เป็นช้างที่ตัวใหญ่แล้วก็หนักนะครับ ไม่สามารถเอาเข้าปิกอัพหรือว่าเอาเข้ารถเก๋งอะไรยังไงได้ ถ้าดิ้นมารถพังแน่ FC แล้วก็ในการขึ้นเนี่ยก็ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ผูกนั่นผูกนี่ไว้ เพื่อความปลอดภัยนะฮะต้องขอให้ FC เข้าใจด้วยนะครับ ทีผมไม่ได้ถ่ายตอนบัวบานลงนะครับเพราะว่า
ถ้าเขาสิลงจังซี่ล่ะ ท่าประจำท่าประจำ
ต้องไปจับไอ้บัวนะ นี่ขอบคุณพ่อเลยนะครับที่พา โอ้ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ลงเร็วมาก เอ้ยมาแล้ว สิไปเลยหน้าบักบัวเลยนี่พี่
แล้วแต่เจ้า แล้วแต่ครับ
กะ เฮ้ยขาใหญ่มากเลยครับ
ไปไทยใจตะวัน
นี่
ไปไทย ไปไทยลูกแพรวะ
ลูกแพร บัวบานดาว ปีใหม่ น้องอุ้มบุญ แล้วก็โอ้โห character เขาหมวกแดง อีรีบเหรอ ลูกชายค่อยจะแล่นนะครับ เปียอูดในมือกล้องเจ้าดิ โอ้โหเดินตามไม่ทันครับ โอ้ยเป็นภาพที่ สวยงามมากครับ FC หาที่ไหนไม่ได้ครับ
ช้างคุณจะวิ่งนะ
น่ะช้างบัวบานจะวิ่งครับดู <laughs> 1 2 3 4 5 6ไอ้ดาวดึงห่างไว้เลยฮะ นี่ผมจะไปเล่นที่นาผมนะ นี่คือเบี้ยงหลังเบี้ยงหลัง นี่วอน นู่น เฮ้ย เบี้ยงหลังเบี้ยงหลัง ไม่ใช่เสียมเมื่อยไม่ใช่เสียมเจ้าเมื่อยปะ
ครับเมื่อยเพื่อลูกครับฝึกลูกไปเรื่อยครับ
เออ
ถ่ายยูทูบแบบประกันดูรถหน่อย
นี่
ดาวลูกพี่ประมาณวิ่งแล้วดึงไม่แรง
เออ
ถ้าวิ่งดาววิ่งตาม
เสียงเยอะ
สาขา
สาขาเหียน เอาละฮะมาเล่นที่ ผืนนาบัวบานนะครับ สไลเดอร์ลงไปแล้ว ไปยุด จับสร้างให้อยู่เด้อ โอ้โห แม่บ้านยูทูบเบอร์ครับ1 2 3 4 คน5คนดูนุ่น
สร้างลงเลยเนี่ยมาเอาแม่สร้างลง
เอาแม่สร้างลง
แม่สร้างแม่สร้างกำลังลงไปแล้วค่ะนี่แม่สร้างแม่สร้างต้องลงแบบลูก
อ๋อ
ลงแบบลูกไว้ตายข่อยสิได้ลงแบบลูกที่นี่ล่ะ ข่อยแห้งใจข่อยสิลงได้ เอาเด้อเจ้ามือไป